สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับรถ Toyota Revo Revo Vigo เนี่ยเปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับผ้าผ้าเบรกตัวยกสูงเนี่ยจะเป็นรุ่นสี่ pot เนี่ยมันจะใช้สเปคนี้นะเนี่ยผ้าเบรกจะใช้ตัวเดียวกับพวก Prado Land Cruiser เอ่อ Fortuner อะไรพวกเนี้ยวิธีถอดใกล้ๆกันหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาถอดไปด้วยกันพอดีของผมเนี่ยผ้าเบรกเดิมล้อมันใหญ่เนาะมันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยน ตอนนี้รถวิ่งไป หกพัน กว่าโลนะครับ รุ่นเนี้ยเบรกเนี่ยจะให้มาเป็นจาน สามร้อยยี่สิบ เลยนะ ถ้าถ้าที่ผมเช็คมานะ ไม่เหมือนวีโก้ที่มีแบบจาน สองเก้าเจ็ด สามสองศูนย์ ถ้าอยากเปลี่ยนนี่มันจะสามารถใส่ สามสี่ศูนย์ ได้นะครับ ของพวก New Fortuner หรือว่าพวก Prado อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มถอดกันเลย อันดับแรกนะครับ ถอดล้อออก เรียบร้อยนะครับ ถอดล้อแล้ว อันดับต่อมานะครับ ถอดกิ๊บด้านหลังผ้าเบรกเนี่ยจะมีเป็นสลักไขควงงัดขึ้นดูเลยนะครับ นี่หนึ่งตัว นี่สองตัว แล้วก็ดันสลักตัวยาวนี่ออกนะครับ บนล่าง แล้วก็เอาตัวกิ๊บนี่ดึงขึ้นมา เนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วดันผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกสี่ pot เนี่ยมันจะเป็นต้องดันทีละข้างนะ เพราะผมดันสี่ลูกพร้อมกันแล้วมันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยครับ เสียบเข้าไปเอาไขควงเสียบเข้าไปบนล่างนะครับ แล้วงัด งัดให้สุดนะครับผ้าเบรกใหม่มันหนามาก อ่ะนี่ผ้าเบรกเดิม ติดมาเป็น Toyota a d v i t นะครับอ่ะโอเคผ้าเบรกใหม่ใส่ อันนี้คืออันใหม่นะครับ ช่วงระหว่างติดตั้งเนี่ย เอาตัวน้ำอะไรนะจาระบีทาหลังหน้าตัวผ้าเบรกนิดนึงนะครับ กันเสียงปึ๊บ อันนี้คือฝั่งด้านหน้ารถนะเอาจาระบีทาเรียบร้อย นี่นะครับ แล้วก็ซับเสียงประกบ ถ้าดันแล้วมันฝืดนะครับ อาจจะลูกสูบมันหนีบอยู่นิดนึงเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้เข้าไม่ได้นะครับ มันฝืด เราก็เอาผ้าเบรกเก่าเนี่ย เสียบเข้าไป แล้วก็เอาไขควงนะครับ งัดเพิ่มอีกเพื่อให้ลูกสูบเบรกมันถอยแค่นั้นแหละ แล้วก็ใส่ปึ๊บ อ่ะ ได้ละข้างหนึ่ง อีกข้างทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ผ้าเบรกด้านใน เอาจาระบีเบรกทานะครับ ด้านในเนี่ยสังเกตจะมีตัวเขาเรียกว่าตัวเตือนเนาะถ้าผ้าเบรกมันถึงตรงหน้าเนี้ยมันจะขุบมันจะมีเสียงอีดอีดอีดขึ้นมาผ้าเบรกพวกนี้นะครับใช้สักสี่ห้าหมื่นโลก็น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่าประสิทธิภาพมันลดลงนะครับการที่ใช้ผ้าเบรกแบบเหลือบางมากๆเนี่ยมันจะเสี่ยงจานแตกด้วย เพราะว่าผ้าเบรกหมดเยอะๆครับมันจะกินจานด้วยจานก็จะบางตามนะครับถึงรอบควรจะเปลี่ยนทั้งคู่ เพราะว่าจานพวกนี้จะมีความหนาบอกทุกใบนะครับด้านหลังอย่าปล่อยให้มันต่ำกว่าค่ามาตรฐานเยอะๆจานแตกนี่เบรกไม่อยู่เพราะเบรกนี่คือสำคัญสุดในรถแล้วนะครับ เนี่ยผ้าเบรกใหม่มันจะค่อนข้างฟิตเข้ายากนิดนึงอ่ะเข้าได้ละอันนี้คือเนี่ยครับใส่สลักกลับเข้าที่เดิมนะครับ ปึ๊บ กิ๊บปิดผีผีเสื้อเนี่ยอ่าเวลาใส่เนี่ยไอ้บ่าเนี่ยจะอยู่บนผ้าเบรก มุมนี้นะครับไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะไม่ถูนะถ้าใส่กลับข้างขาดเลยนะครับมันถูใส่เข้าไปปุ๊บเอามือดันเนี่ยเห็นไหมไอ้เนี่ยงัดขึ้นมาคือถูกข้างนะครับใส่สลักเข้าไปเนี่ยตรงรูผ้าเบรกแล้วก็กิ๊บตัวเล็กนะครับเสียบด้านหลังสลักสองข้าง เป็นไงครับเสร็จเรียบร้อยนี่ก็คือขึ้นไปย้ำเบรก สองสาม ทีก็ใช้งานได้เลยเนาะแล้วก็มีข้อควรระวังเนี่ยควรจะ run-in ผ้าเบรกหรือว่า break-in นะครับทุกครั้งถามว่าทำยังไงหรอก็คือขับไปโดยความเร็วเนี่ยไม่ไม่ควรเร็วมากนะครับไม่สักแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยเบรกจนถึงจุดจุดนิ่งสักห้าครั้งก่อนก่อนที่จะใช้งานจริงนะครับเพราะว่าให้ผ้าเบรกมันเปิดหน้าเพราะว่าจานเราก็มันเคยกินผ้าเบรกชุดอื่นมาก่อนนะครับหรือถ้าเจียจานเนี่ยต้องรอจนจานมันเงานะมันถึงจะประสิทธิภาพเต็มที่ถ้าแบบใจร้อนทำเบรกเสร็จปุ๊บซัดลองเลยเนี่ยผ้าเบรกโดนความร้อนช่วงที่ยัง break-in ไม่เข้าที่เนี่ยมันจะทำให้ผ้าเบรกอาจจะแตกได้นะครับเท่าที่ผมเคยเจอนะมาถึงปุ๊บออกไปซัดเลยอย่างเงี้ยเบรกไม่อยู่ด้วยแถมไอ้พวกอุปกรณ์พวกเนี้ยมันยังไม่เข้าที่เนาะมันทำให้ ระยะเบรกเนี่ยมันไกลมากแล้วก็ อุปกรณ์มันจะเสื่อมเร็วนะครับก็ควรจะ run-in สัก สองถึงสามร้อย กิโลจนผ้าเบรกเนี่ยเหยียบปุ๊บมันรู้สึกว่าเออเหยียบแล้ว รถหยุดกระชับขึ้นดีขึ้นไม่มีเสียงนี่คือปกตินะครับถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วมีเสียงเช็คนะครับพวกชุดปั๊มสลักอะไรพวกเนี้ยเปิดหรือเปล่าใส่ตรงไหมเพราะว่าผมเจอบ่อยโอ้ชอบ ไม่ได้เช็คอะไรเลยบางทีลูกสูบติดงัดลูกสูบก็ไม่อยากไปแล้วก็ไม่ยอมบอกลูกค้านะครับถ้าลูกสูบเป็นสนิมเนี่ยเวลางัดผ้าเบรกถอยมันจะไม่ไปเลยนะแข็งปักคันเก่าผมมาโดนน้ำทุกปีแกะล้างตลอดเพราะว่ามันเหมือนกับน้ำมันซึมเข้าตรงชุดลูกยางครับทำให้มันเบรกติดบ่อยกินน้ำมันขึ้นด้วยนะครับรถมันอืดเลยฝากไว้ครับวิธีเปลี่ยนผ้าเบรกหน้า Toyota พวก Revo Fortuner Vigo เปลี่ยนง่ายสี่ pot ไม่มีอะไรเลยง่ายกว่า pot เดียวอีกโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JOe_life แปดแปดแปดเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปได้ครับสวัสดีครับ